ผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องได้สายสินผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องการรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์สอนอยู่นะแต่สอนว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นไหมพอเราไปเจอในพระสูตรโอ้โหงานใหญ่ทํากันเต็มเลย<笑><笑>ใช่ไหมไม่ได้ตรัสครั้งเดียวนะตรัสสิบสามพระสูตรสิบสามครั้งสิบสามบุคคลสิบสามสถานที่เต็มไปหมดเลยนะอืม สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรลฉานวิชาเห็นปันนี้อยู่คืออะไรบ้างนะเราก็ไล่ไปเลยเพระองค์ตัดเนี่ยเป็นสิบสิบหน้าเลยนะเนี่ยทำนายฝันทำนายชะตา